เรื่องราววันนี้เกี่ยวกับยูทูบเบอร์ดังยุคบุกเบิก ต้ายัตเฟสเฟ่และชัยโสโรครับ ที่ล่าสุดนี้ในชาวเน็ตต่างสงสัยกันว่าทำไมทั้งคู่ถึงดูเหมือนจะแยกย้ายกัน มีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า ถึงขั้นที่ล่าสุดนี้เนี่ยพี่ต้าเองก็ได้ออกมายอมรับแล้วด้วยนะว่ามีปัญหากันจริงๆ แถมยังมีคนรอบๆตัวเนี่ยที่ออกมาโพสต์กันอีกด้วย ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาสรุปไทม์ไลน์โพสต์และเรื่องราวที่เกี่ยวข้องให้ฟังในคลิปนี้กันเองครับ แต่ว่าก่อนจะไปดูเนี่ยสปอนเซอร์ของเราวันนี้คือ KAÏ Grooming นะฮะ เป็นเครื่องเล็มขนน้องชายที่ผมชอบมากเพราะว่าเวลาโกนอ่ะมันไม่บาดเนื้อไม่เป็นตอขนขึ้นใหม่ก็ไม่คันด้วย จับถนัดโกนง่ายแถมกันน้ำอีกต่างหากใช้ในห้องน้ำก็คือชิลเลย ส่วนอันนี้ตัวใหม่ครับ KAÏ Cleanser เอาไว้ล้างน้องชายโดยเฉพาะ ผมชอบที่แบบว่ากลิ่นเขาหอมแบบสะอาดมากเลยมันไม่หอมฉุนแต่ว่ามันดู clean ใช้แล้วก็รู้สึกสบายตัวมากด้วย ใช้ล้างน้องชายแทนสบู่ทั่วไปเลย เพราะว่าเขามีค่า พี เอช ที่อ่อนโยนกว่าสบู่ธรรมดา feel ที่ได้มันก็จะแบบไม่อับไม่เหนียวตัวใช้แล้วมั่นใจไม่แห้งแสบ ยิ่งเขามีสองสูตรเนี่ยครับแบบผ่อนคลายกับแบบสดชื่น ใช้สลับตาม feel ได้ชิวๆเลย วันนี้เนี่ยเขามีโปรพิเศษด้วยนะครับตัว KAÏ Grooming จะเหลือแค่ หนึ่งห้าเก้าศูนย์ ส่วน Cleanser เนี่ยจะเหลือแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่ว่าตอนนี้ของปลอมมาระบาดก็กดจากตะกร้าตรงนี้หรือว่าจะจิ้มลิงก์ที่ใต้คลิปดีกว่าครับชัวร์สุดยุคนี้เนี่ยคนหันมาดูแลตัวเองกันเยอะแล้วล่ะฮะของพวกนี้เนี่ยมีติดบ้านไว้ยังไงมันช่วยให้มั่นใจได้จริงๆคือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อสิบกว่าปีก่อนเลยนะสมัยช่วงปี สองพันสิบสอง อะไรแถวๆนั้นเนี่ยครับ YouTube มันเพิ่งมาบูมในประเทศไทยได้ไม่นานเองก็มีช่องช่องหนึ่งเกิดขึ้นมาครับเป็นยูทูบเบอร์รุ่นแรกๆของประเทศไทยเลยนั่นก็คือช่องเฟสเฟ่นั่นเองซึ่งเป็นการรวมตัวกันของพี่ต้าพี่ยัตแล้วก็เพื่อนๆอีกหลายคนที่แบบว่าชอบเล่นอะไรที่มันห่ำๆทำคลิปแนวแกล้งกันแบบแรงๆบ้างทำคลิปตลกๆกวนๆนู่นนี่นั่นกันไปครับซึ่งด้วยความ real ความเกรียนของพี่ๆเขาเนี่ยเหล่านี้นะฮะก็ทำให้ผู้คนชื่นชอบกันมากแล้วก็เป็นแฟนคลับกันเยอะมากถึงขั้นที่ว่าช่อง YouTube เฟสเฟ่เนี่ยมีผู้ติดตามถึงสี่ล้านกว่าคนเลยและส่งให้พี่ต้าพี่ยัตเนี่ยแกกลายเป็นที่รู้จักกันไปทั่วประเทศเลยนะครับทีนี้เนี่ยหลังจากที่ช่องเฟสเฟ่รุ่งเรืองมานานหลายปีนะครับถึงจุดที่มัน peak สุดๆผ่านเรื่องราวต่างๆมามากมายเนี่ยพวกเขาก็แยกย้ายกันไปทำตามความฝันของตัวเองฮะ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยประมาณปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง เนี่ยแถวๆนั้นเนี่ยพี่ต้าพี่ยัตเขาก็มาทำช่องด้วยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะชื่อช่องว่าชัยโสโรครับซึ่งแน่นอนว่าช่องนี้ก็โด่งดังจัดๆเพราะว่าแฟนคลับของพี่เขาทั้งสองคนเนี่ยก็เหนียวแน่นกันมากนะบวกกับคอนเทนต์ที่มันก็ตลกจริงใจดูทีไรก็ฮาทุกทีเลยทำให้ชัยโสโรเนี่ยมียอด sub สูงถึง สามล้านสองแสนเก้าหมื่น กว่า sub เลยซึ่งพี่ต้าเองเนี่ยก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้ในรายการขอบสนามด้วยนะครับบอกว่าเขาอ่ะเคยป่วยหนักมากแล้วไม่ไปโรงพยาบาลจนเพื่อนอ่ะต้องลากตัวเขาไปหมอจะให้ admit เขาก็ไม่ยอมก็หนีกลับนะแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยด้วยความที่พี่ยัตอ่ะเป็นห่วงเขามากก็เลยบังคับอ่ะให้เขาไปที่โรงพยาบาลจนได้ครับแล้วก็ admit อ่ะนะแม้ว่าเขาจะโกรธหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่ว่าพี่ยัตก็ไม่ยอมฟังครับก็พาไป admit อ่ะซึ่งมันกลับกลายเป็นว่าวันนั้นน่ะถ้าเกิดพี่ยัตพาเขามา admit ช้ากว่านั้นนิดเดียวนะครับเขาอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยแล้วตอนที่เขาตื่นขึ้นมาเนี่ยก็เจอว่าพี่ยัตกำลังร้องไห้อยู่ข้างเตียงเขาด้วยเขาก็เลยซึ้งในน้ำใจพี่ยัตครับที่เป็นห่วงเขามากจนกลายเป็นว่านอกจากพี่ยัตเนี่ยจะเป็นเพื่อนรักของพี่ต้าแล้วนะในมุมของพี่ต้าเองก็ยังมองว่าพี่ยัตอ่ะเป็นผู้มีพระคุณอีกคนหนึ่งเลยด้วย ซึ่งทีนี้นะครับหลังจากที่ช่องชัยโสโรเนี่ยโด่งดังเปรี้ยงป้างมีแฟนคลับอย่างหนาแน่นและลงคลิปมาอย่างยาวนานหลายปีครับล่าสุดเมื่อประมาณเดือนก่อนเองช่องปองกูลยี่สิบสี่ของพี่ป๊อปปองกูลเนี่ยเขาก็ได้ทำคลิปที่แบบว่าไปพูดคุยกับพี่ต้าและมีช่วงหนึ่งเนี่ยได้ถามถึงเรื่องที่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่ต้ายังเป็นยูทูบเบอร์อยู่ไหมซึ่งพี่ต้าเนี่ยแกบอกว่าแกเป็นครีเอทีฟเป็นโปรดิวเซอร์ทำอยู่ลอตเตอรี่พลัสนะฮะเป็นพนักงานประจำทำจันทร์ถึงศุกร์เลยตอกบัตรสิบโมงออกงานหนึ่งทุ่มมีบัตรห้อยคออ่ะพี่ป๊อปเนี่ยก็ถามว่าตอนนี้เนี่ยคือช่วงเปลี่ยนแปลงของชัยโสโรอีกแล้วใช่ไหมพี่ต้าก็บอกว่าใช่ครับพอพี่ป๊อปถามว่าความสัมพันธ์ของคุณกับยัตเป็นยังไงพี่ต้าก็บอกว่าปัจจุบันคือเปลี่ยนแปลงชีวิตแกเนี่ยคิดว่าแกไม่ถนัดในเรื่องของการ management หรือว่าการบริหารการเป็นเจ้าของซึ่งการเป็นเจ้าของเนี่ยมันวุ่นมากต้องคิดทุกอย่างแล้วก็ไม่มีเวลาเลิกงานซึ่งไม่ใช่ว่าการเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยมันไม่ดีนะแต่ว่ามันแค่เหมาะสำหรับคนที่ management เก่งๆซึ่งตัวแกเองเนี่ยแกบอกว่าแก management ไม่เก่งครับก็เลยเริ่มเครียดอยากจะเปลี่ยนวิธีใหม่เพื่อที่จะได้ให้ได้ผลลัพธ์ใหม่ๆนั่นก็คืออย่าทำแค่ส่วนที่ตัวเองถนัดนั่นเองซึ่งตอนแกอยู่ชัยโสโรเนี่ยพอแกไม่ถนัด management นะครับก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนให้ยัตทำอยู่คนเดียวให้เพื่อนทำอยู่คนเดียวโดยที่เราไม่ทำอะไรเลยเรารู้สึกเกรงใจแล้วก็เครียดสะสมแกบอกว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวของแกกับยัตเนี่ยไม่มีปัญหากันเลยคือถ้าไม่ใช่เรื่องงานเนี่ยเราไม่เคยทะเลาะกันเลยซึ่งแกก็หาทางออกครับว่าเออมันจะมีทางไหนที่ทำให้เราเนี่ยเล่นเหมือนเดิมได้โดยแกเนี่ยไม่ต้องเป็นเจ้าของไม่ต้อง manage จัดการไม่ต้องถ่วงเพื่อนหรือว่าเอาเปรียบไม่ต้องกดดันไม่ต้องเครียดไม่ต้องทะเลาะกันในงานนะแกก็เลยเหมือนออกมาครับแต่ว่าความสัมพันธ์กับเพื่อนเนี่ยก็เหมือนเดิม อืมซึ่งตอนนั้นเนี่ยพอคลิปออกไปเนี่ยชาวเน็ตนะตอนนั้นก็มีทั้งคนที่มองว่าทั้งสองคนเนี่ยเขาแค่แยกย้ายกันไปเติบโตออกจาก comfort zone ไปทำในสิ่งที่รักนั่นแหละนะในขณะที่บางคนนะครับก็สงสัยกันว่าเออสองคนนี้เนี่ยมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าเพราะว่าเห็นพี่ยัตก็คือเงียบไปเลยพร้อมกับที่แฟนคลับเองเนี่ยก็น้อยใจกันด้วยครับว่าปกติเวลามีอะไรใครออกใครเลิกทำก็ไม่ค่อยชอบออกมาชี้แจงกันทำให้คนที่ติดตามเนี่ยต้องเดากันไปเองต่างๆนานาซึ่งการแยกทางครั้งนี้เนี่ยก็เป็นปริศนามานานครับจนกระทั่งเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองนะทางพี่ต้าก็ออกมาโพสต์ Facebook ครับบอกว่ากราบสวัสดีครับทุกท่านวันนี้มาแจ้งว่าผมออกจากช่องชัยโสโรแล้วนะครับออกมาพักใหญ่แล้วแต่ว่ายังเป็นนักแสดงอยู่ครับแต่พ่อป่วยอัมพาตติดเตียงมีเหตุต้องใช้เงินรายเดือนและช่องไม่ได้เรียกผมไปถ่ายแล้วส่วนที่ไม่ได้แจ้งเพราะว่าไม่อยากให้เป็นประเด็นส่งผลกระทบกับช่องครับหลายคนทักถาม inbox คิดถึงเป็นห่วงให้กำลังใจและด่าเหยียดด้วยอคติและเรื่องไม่จริงก็ต้องขอบคุณที่คิดถึงกันออกเพราะอะไรมีปัญหากันไหมให้ตอบอย่างซื่อสัตย์คือมีครับหลักๆเป็นเรื่องการทำงานที่มีปัญหากันที่แก้ไม่ได้ครับหลังออกผมมองโลกสวยงามยิ้มให้อภัยมีความสุขกับสิ่งที่รักมากๆคือฟุตบอลลิเวอร์พูลกำลังคว้าแชมป์จนวันที่หมอโทรมาบอกว่าพ่อกำลังจะเดทหาผมมีเงินติดตัวเก้าสิบบาทหลังจากดูแลค่าใช้จ่ายครอบครัวและลงทุนกระสอบเสื้อวินเทจมาไว้ นั่นคือสาเหตุที่ช่วงที่ผ่านมาเห็นผมไลฟ์ขายของทำงานมากมาย ออกคลิปหลายช่องไปขอทำเสื้อรถแห่กับทูลี่ คนคอมเมนต์ทักบ่อยว่าพี่ต้ามึงร้อนเงินเหรอ เออ กูร้อน <laughs> ฮ่าฮ่าตอนนี้ค่อยๆฟื้นครับ ทำงานประจำรับงานแสดงต่างๆ สนุกกับการเป็นคนใหม่ นอกจากการทำคลิปที่ผมถนัด สิ่งที่ผมรักคือฟุตบอล มาทำสิ่งที่รักอยากทำมานาน ผมตั้งใจกับแบรนด์คิก ผมอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ มากกว่ารอลูกค้ามาจ้างทำคลิป ผมจะพยายามทำคลิปให้สำเร็จ เพื่อกลับมาทำคลิปสนุกๆ ในแบบที่เป็นตัวผมให้ทุกคนได้ฮากันครับ คิกขอเป็นทางเลือกสำหรับคนชอบใส่อะไรสบายๆ สนับสนุนผมด้วยนะครับ รักทุกคนครับ ต้าเฟสเฟ่เท่ไม่มีจะแดก อืมซึ่งโพสต์นี้เนี่ยคนก็แชร์กันไปกว่า หกพัน เลยแหละครับ แล้วก็หลายคนเองก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจพี่ต้าเนี่ยกันเพียบเลยนะ บอกว่าจะติดตามตลอดไปรักเสมอนั่นนี่ ในขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาตั้งคำถามด้วยเหมือนกันนะ เช่นบอกว่าพี่ยัตกับพี่ต้าเนี่ยยังเหมือนเดิมใช่ไหมนะ จะยังร่วมงานกันได้อยู่หรือเปล่า หรือไม่ก็บอกว่าเออยังไงเนี่ยก็อย่าทิ้งกันนะ อย่าเลิกคบกันนะ บาบากันไป ซึ่งต่อมาครับเรื่องราวมันก็เป็นประเด็นกันมากขึ้นนะฮะ เมื่อคนรอบตัวของทั้งคู่เนี่ยเริ่มที่จะโพสต์อะไรที่ทำให้ชาวเน็ตเขาแห่สงสัยแล้วก็เอามาเชื่อมโยงกันไปเองนะ อย่างเช่นพี่ก้องทรงเอครับที่เคยเป็นหนึ่งในคนที่มาออกช่องชัยโสโรอยู่บ่อยๆเนี่ยก็โพสต์ฮะบอกว่าเพื่อนกันเขาไม่ทำกันอย่างนี้หรอก เป็นเพื่อนกันต้องไม่เอาเปรียบกัน ต้องให้เกียรติกัน เพื่อนดีๆมึงยังรักษาไว้ไม่ได้เลย ต่อไปมึงก็จะไม่เหลือสิ่งที่ดีๆ เขายอมมึงอ่ะ เพราะเขาเห็นมึงเป็นเพื่อน เขาให้ใจมึงแต่มึงกลับให้ตีนเขา รับรองว่าซิ่ง อืม โดยหลังจากนั้นสักพักนะครับ ทางคุณโบเนี่ยซึ่งเป็นหนึ่งในทีมงานของชัยโสโรก็ออกมาโพสต์ภาพคู่พี่ยัตครับ พร้อมกับบอกว่าหนูโคตรสงสารพี่เลยว่าทำไมเวลาพี่รักใครหวังดีกับใครที่มันมาจากหัวใจพี่ แล้วพี่ต้องโดนทำร้ายใจด้วยวะ คนที่ไม่เคยพูดความดีของตัวเอง คนที่คอยอยู่ข้างหลังเป็นแบล็คหลังให้เสมอ คนที่คอยเป็นฟูกเวลาทุกคนล้มจะได้ไม่เจ็บทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย ขอบคุณนะไอพี่ยัตที่คอยอยู่ข้างๆกันเสมอ หนูก็จะอยู่ข้างๆพี่เสมอเช่นกัน ซึ่งโพสต์นี้เนี่ยก็ถูกแชร์ไป สามพัน กว่าเลยละครับ และคนก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันพร้อมกับที่บางส่วนก็เริ่มจะสงสัยกันหนักขึ้นนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า หรือว่ามีการทะเลาะกันจริงไหม นอกจากนี้นะครับก็ยังมีคุณไต่เนี่ยฮะซึ่งเป็นน้องชายของพี่ต้านะฮะแล้วก็เป็นหนึ่งในทีมของชัยโสโรเหมือนกันเนี่ยก็ได้พูดถึงประเด็นครั้งนี้ครับผ่านทางไลฟ์สดที่เขาขายเสื้อนะบอกว่าเรื่องมันละเอียดเรื่องมันยาวมันมีอะไรมากกว่านั้นเป็นเรื่องที่สะสมมาอย่างยาวนานหลายๆปีสิ่งที่คนอยู่และเขามองมันแม่งไม่ถูกต้องมันไม่ใช่พร้อมบอกเลยนะครับว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งก็รู้เองแหละว่าพี่ก้องออกเพราะอะไรไม่ต้องห่วงพี่ก้องเขาก็ขึ้นเหมือนกันซึ่งมันก็มีคนถามนะครับผมในไลฟ์เนี่ยว่าเออแล้วไต่อยู่ข้างใครไต่ก็บอกว่าอยู่ข้างพี่ผมครับผมอยู่ข้างคนที่ถูกครับอยู่ข้างคนที่เขาโดนทำร้ายโดนรังแกโดนเอาเปรียบ อืมนะฮะซึ่งเมื่อวานเนี่ยช่วงห้าทุ่มครึ่งนะครับพี่ต้าก็แชร์โพสต์น่ะที่บอกว่าถ้าคุณได้เป็นหัวหน้าใครอย่าทำสิ่งเหล่านี้กับเขาซึ่งคนเนี่ยก็เห็นโพสต์ที่แชร์นั้นนะครับก็เชื่อมโยงกันไปว่าเออเกี่ยวข้องกับเรื่องของพี่ยัตหรือเปล่านะบาบากัน โดยตลอดเวลาที่มีดราม่ากันมาอย่างยาวนานเนี่ยครับพี่ยัตแกก็ยังไม่ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ที่ไหนเลยสักครั้งหนึ่งนะจนกระทั่งเมื่อเช้านี่ครับตอนตีหนึ่งกว่าแกก็โพสต์รูปมีมดังของตัวเองเนี่ยครับที่บอกว่าเนี่ยอย่าให้มีครั้งที่สามนะซึ่งแค่เพียงโพสต์สั้นๆนี้เองเนี่ยก็ทำให้มีคนแชร์กันไปเกือบถึง สองพัน แชร์พร้อมแสดงความคิดเห็นกันอีกเพียบเลยแหละครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเข้ามาให้กำลังใจพี่ยัตนะแล้วก็รอให้แกเนี่ยได้ออกมาเคลียร์ประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นกันซึ่งจากเรื่องราวทั้งหมดนะฮะตั้งแต่ต้นจนมาถึงโพสต์โพสต์นี้เนี่ยก็มีชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นกันไปหลากหลายเลยแหละครับบางส่วนเนี่ยบอกว่าเออรู้สึกเสียดายแล้วก็ใจหายมากเลยนะเพราะว่าติดตามทั้งคู่เนี่ยตั้งแต่ตอนเป็นเฟสเฟ่รักพี่ๆทั้งสองคนดูแทบทุกคลิปแล้วก็ชอบในความตลกกับมิตรภาพของทั้งคู่เนี่ยมากๆเลยจนไม่คิดเลยว่าจะมีวันที่ออกมาเป็นแบบนี้อ่ะเพราะว่าเขาผ่านอะไรกันมาเยอะมากจริงๆในขณะที่บางคนเนี่ยก็มองนะครับว่าพอคนเราโตขึ้นเนี่ยมันก็มีเหตุผลมีภาระหน้าที่ที่แตกต่างกันยิ่งฝ่ายหนึ่งเขามีครอบครัวมีลูกแล้วอ่ะส่วนอีกฝ่ายยังไม่แต่งงานเลยอ่ะชีวิตมันก็คงจะมองกันคนละแบบมันไม่ได้มีใครผิดมีใครถูกหรอก อืมแล้วก็มองด้วยนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนั่นแหละแต่ว่าเรื่องการทำงานมันอาจจะถึงเวลาแยกย้ายกันไปเติบโตไปทำอะไรในที่ตัวเองถนัดมากขึ้นการที่แนวทางการทำงานการทำช่องมันไม่ตรงกันแล้วอ่ะก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องทะเลาะกันหรือว่าเลิกเป็นเพื่อนกันเสมอไปซึ่งอีกหลายคนเนี่ยก็บอกด้วยนะครับว่าอยากให้ทั้งสองคนเนี่ยออกมาพูดทำคลิปออกมาชี้แจงให้เคลียร์ไปเลยเพราะว่าแฟนๆบางส่วนเนี่ยเขาก็รู้สึกคาใจแล้วก็มองว่าเออมันน่าจะดีกว่าการโพสต์กันไปกันมาคนละทีแบบนี้แล้วแฟนๆก็ต้องมานั่งเดามาทะเลาะกันหรือว่าคิดกันไปเองว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นะครับส่วนอีกหลายคนเนี่ยก็บอกว่ายอมรับการตัดสินใจของทั้งคู่นะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางของเรื่องที่เกิดขึ้นนะแต่ว่าก็ขอให้เรื่องนี้มันจบลงด้วยดีแล้วกันแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคนเสมอครับ ซึ่งนี่เนี่ยก็เป็นทั้งหมดนะฮะของสรุปเรื่องราวที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะครับโดยหลังจากนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะมีฝ่ายไหนออกมาเคลื่อนไหวกันต่ออีกไหมนะหรือว่าทั้งคู่เนี่ยจะกลับมาทำคลิปร่วมกันอีกหรือเปล่าก็คงต้องติดตามกันต่อไปซึ่งปัญหาจริงๆเนี่ยก็มีแต่คนข้างในนั่นแหละครับที่เขารู้ๆกันนะเราคนนอกก็มีสิทธิ์แค่เดาแต่ว่าไม่ได้มีสิทธิ์ไปตัดสินหรือว่ารีบไปด่าฝ่ายไหนฝ่ายหนึ่งเนอะแล้วเพื่อนๆนะครับคิดเห็นยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะฮะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร subscribe LuckFast เอาไว้ด้วยถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวที่น่าสนใจบนโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยเราจะนำมาสรุปตั้งแต่ต้นจนจบแบบครบๆภายในเวลาไม่กี่นาทีให้คุณได้ฟังเองครับ subscribe กันไว้ได้เลยและใครที่อยากสนับสนุนผมหรือว่าน้องแมวที่น่ารักเหล่านั้นเนี่ยก็สามารถสมัครสมาชิกช่องหรือว่าจิ้มที่ตะกร้าตรงนี้ไปซื้อสินค้าในนั้นก็ได้ครับใครที่เล่น ไอ จี ก็ follow LuckFast กันได้นะที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เช่นกันเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบายครับ